สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโดมออนซอนเด มื้อนี้นะครับ เขาจะมาทำการ รีวิว
บั้งไฟบั้งไฟ
อ่าบั้งไฟนะครับ เอาหลังจากที่พวกเขาได้เบิ่งคลิปของบ่าวลุงนะครับ อีสานมักม่วนที่เพิ่น จุดบั้งไฟนะครับ สูตรบ่ล่างแข่งกับไอ้ลงนะครับ อีสานมักม่วนนะครับ สูตรล่างนะครับ
กับลุงลงอ่ะ
ไม่ใช่ คนละลง แต่ว่าก่อนจะไปจุดนั้นเขาจะรีวิวให้เบิ่งก่อนนะครับว่า บั้งไฟของค่ายบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนนั้น มีสัดมีส่วนส่ำใดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ลุย แปดขีดนะครับอ่าของบ่าวลุงนะแปดขีดนะครับ เอาตาซางออกไป ดิฟเทวดาอ่า
ต่อไปเป็นการวัด
เอาต่อไปมาเบิ่งความยาวลำตัวนะครับ
อ่าเนี่ยคือวัด
ความยาวลำตัวนะครับ มาเลยเบิ่งความยาวลำตัวนำกันนะครับ
ผมจะเป็นคนดู
สูตรนี้คือสูตรบ่ล่างนะครับพี่น้องอ่ะ
เนาะ ตั้งแต่หนึ่ง
อ่าเขาจะวัดความยาวของลำตัวให้เบิ่งนะครับ แบบชัดๆเลยนะครับ
เท่าไหร่
ทีมงานของบ่าวรุ่งนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่สิบสามเซนเนาะนิดๆนะครับ สี่สิบสามเซนนะครับนะครับสี่สิบสามเซน
หาง
อ่า
หางอ่ะพ่อ
หางต่อไปเขาจะมาวัดความยาวของ
หาง
หาง อ้าวหางนะครับ ความยาวของหางนะครับ ความยาวของหางนะครับอ่า ต้องไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับเอาดิบลากไปลากไปให้มันสุดเออ เอาเก็บดิบหรือว่าดิฟเทวดานะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ดูตรงไหนอ่ะพ่อ
นั่นไง เมตรสิบอ่ะ
เมตรสิบ
อ่าเมตรสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับหรือว่าหนึ่งเมตรสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับพี่น้องอ่าหางของบ่าวลุงนะครับ ต่อไปจะเป็นการ วัดว่าเพิ่นเข้าหางที่จักเส้นนะครับอ๋อ มาเบิ่งนะครับพี่น้องใกล้ๆกันเลยนะครับ
โอ้โห
เออเข้าหางมัดหางนี่นะครับ บ่าวรุ่งจะมัดหางอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับ เข้าหางอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับ นะสูตรของเพื่อนนะครับสูตรของ ค่ายบั้งไฟบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนนะครับเข้าหางอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับอ่า ต่อไปก็จะมาเบิ่งว่า เพิ่นมัดลวดให้เฮามาจากเปาะนะครับ นะมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ มาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง เอาหนึ่งเปาะนะครับ สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเปาะนะครับ สูตรบั้งไฟหกหุน สูตรบ่ล่างนะครับของ ค่ายบั้งไฟ บ่าวรุ่งอีสานมักม่วนนะครับ ความยาวอยู่ที่สี่สิบสามเซนนะครับแล้วก็ หางอยู่ที่ เมตรสิบนะครับแล้วก็เข้าหาง สิบห้าเซนนะครับ บัดนี้เราจะมาวัดความยาวทั้งหมด ของลำตัวเลยนะครับเอา เอากระดำจับนี่ไว้ลูกเอาดิฟเทวดาไปแตะตรงนู้นหางสุดท้ายเลยเอา ความยาวทั้งหมดตั้งแต่หางหอดปลาย ปลายหางหอดหัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบ เก้าเซนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเซนนะครับนี่นี่ เลขเก้าอยู่นี้นะครับ
ไหนอ่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้านี่นี่นี่ไง
ไม่เห็นเลย
นี่ไงเลขเก้านี่ไง โอ้ย เทียบกระดำเอ้ย เอา
ออกมา
ดับ เอานะครับ
มันจะวัดขาตัวเองแล้ว
เอานะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากได้บั้งไฟ สูตรบ่ล่างแบบนี้นะครับ สั่งตรงจากเพจบ่าวรุ่งได้เลยนะครับ ราคานั่นไปถามคนเมืองกันเลยนะครับผมว่าน่าจะบ่เกินบังละสี่ร้อยนะครับหกหุนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามผุละ ตอนจุดผุละครับ
ต้องมวนเหรอวะ
อุ้ยดังบอกบอกเลย เนาะ สามร้อยพอแต่พื้นเด้อพี่น้องเอ้ยมันหมานนะ อึด
มันมานะ
พัดแล้วจูเลยเด้นี่
เด็กคนนั้นมึงพัดเร็วแล้วบ่
พัดแล้วจูเลยเด้เอา
ดูเวลาบอลบอลลุง
สูตรโบราณ
บอลลุง
สูตรโบราณ
สูตรล่างพัดน้อย
ขัดอย่างเดียว
ขัดอย่างเดียว
ๆเออ พี่นายเห็นไหม ถึงแล้วเขาเลยลง
อ่ะ
เร็วกว่านี้ช่าง
ยายเทพก็ดำพัดต่อ เอา
รู้ตามเหรอ
เออดูสาม จัดเลย
พี่นาย
มือนะ มั่นใจจากเปอร์เซ็นต์
ฮะ
มั่นใจจากเปอร์เซ็นต์
ห้าล้าน
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ย
ตั้มเบิกฟ้าห้าล้านเปอร์เซ็นต์
โคตรเลย เอาสำหรับเทพกระดำเบิกฟ้าบวก ดีฟเทวดาบวก เทพขาเหียนนะครับมือนี้บวกสามนะครับไป ขึ้นฐานลูกน้องลุยไป
สูตรโบราณครับสูตรโบราณเอาแล้ว อะไรคือฐานเลยฐานอะไรก็คือ สามร้อยสามสิบมาเนี่ย
เทพกระดำ เอ สามห้า เทพกระดำบวก
เอสามหนึ่งดิ
เฮ้ยผิดแล้ว เอ สามหนึ่ง อ่ะ
เอสามห้าแล้วมาสั้น
เทพกระดำ เอ สามห้า เทพกระดำบวกดิฟเทวดาบวก เทพขาเหียน
ว่า ตาที่ใช้แล้ว
ซอยกันเอาขึ้นฐานอยู่นี่ อ่ะเขารุ่นน้องเขานะครับชิงหมูนะครับเทพกระดำ ใช้บริการของบาวลุงอีสานบักมวลสูตรบ่อล่างนะครับพี่น้องรุ่นน้องกันนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเอ้ย
โดนไหนล่ะมั้งนี่
บรรยากาศของน้อยก็คึกคักนะครับรอรุ่นรอชมนะครับ เทพกระดำนะครับ อยู่ที่ฐานที่ห้านะครับ
บ้างที่สองอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอยู่ฐานที่ห้านะครับแล้วก็สายฟ้าอยู่ฐานที่หกนะครับ เทพกันดำนะครับยังไม่ทันได้ต่อต่อแล้วพี่น้องรอรอชมนะครับ อุ้ยเมื่อกี้แหละครับ สายพิษเสียแค้นไม่เทียบใส่กันเมื่อกี้แหละโอ้ย เนี่ยต่อต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับเทพกระดำบวกดิฟเทวดาบวกเทพขาเหียนบวกสาม บวกสามเลยบวกสาม เอาเทพเทพกระดำเทพกระดำ ราคา เทพกระดำเบิกฟ้า ที่ลี่เลย ที่ลี่เลย ที่ลี่เลยเทพกระดำครับ เทพกระดำ แน่นอน
เบิ่งมันจังให้จูดพร้อมกันมึง
อ่า
เนี่ยเป็นตัวที่
เทพกระดำนะครับสุดยอดมากๆนะครับเอามาลุ้นเวลากันนะครับ เอาชัดเจนตลอดนะครับเทพกระดำนะครับ
บางไหนดีเนาะกันดำก็ได้
อ่า เทพกระดำนะครับ ว่าหันเกิดการเป็นหมอกไฟพนมไพรนะครับสอง <laughs> สองวางความกันนะครับ อ่า อ่าสองวางความกันเลยครับเมื่อกี้
สีไปเลยสีไปเลย
อ่า เอาชัดเจนนะชัดเจนนะ
ครับแต่หัวเป็นตัวโยกตัวแลนนะครับเป็นไฟตัดสากเนี่ย
เอาไฟตัดซากนิดๆนะครับเทพกันดั้มตัดซากนะครับอ่า
บังฟังหุ่นนั่นว่านี่
บางเขาออกไปทางทิศตะวันตกอ่ะ
จุดเองเจ้าของรถจุดหายแตกยังวะ
เอาเทพกันดั้มเก้าสิบนะครับ เก้าสิบพลาดไป อ่า เก้าสิบแล้ว นี่เขาอะไรกล้องให้อยู่นี่
หนึ่งร้อยผ่านไป
ร้อยพลาดไปร้อยพลาดไป
เทพกันดำทั้งฝาขาวนะครับ
ฝาขาวนะครับ อ่าชัดเจนชัดเจน
สองร้อยเอ้ยร้อยยี่สิบบ้านไป
ร้อยยี่สิบพลาดแล้ว ตึม
ร้อยยี่สิบห้านะครับเทพกันดำ
ร้อยยี่สิบห้านะครับเทพกระดำเบิกฟ้านะครับ อ่า เนื่องจากเขามาอยู่ในบั้งไฟพนมไพรนะครับจุดพร้อมกันแปดแสน อ่าเทพกระดำร้อยยี่สิบห้านะครับโอเค